สวัสดีครับ นะ นะครับทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดรับสมัครฟู้ดกัน เอ๊ะวันนี้พี่ใช้เสียงปกติเหรอ โอ้ยสวัสดีค่ะ
อ้าวพี่แก๊ปพี่ฟูดมาพอดีเลย <laughs> แล้วผมลงไปพอดีเลยขอโทษที
ว่าอะไรครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้เข้าเวรมาละ3 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ฮัลโหลฮัลโหลว่าไงเพื่อน
ให้คนอื่นเขาไปรอที่ฟู้ดนานแล้วนะไอคนนั้นน่ะคนที่สมัครฟู้ดอ่ะให้เขาไปรอฟู้ดนานแล้วนะ
เออกูอยู่หน้าฟู้ดเนี่ยเพื่อน
เออ
เออ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาสมัครรับฟู้ดกัน
เออรถพี่แก๊ปสวยจังรถพี่ฟูดสวยจังเลย
โอ้พี่ขโมยลูกมา
<coughs> สวัสดีครับ โอเคผมพร้อมแล้วครับ
ค่ะพี่ค่ะหนูชื่อว่าแดงแตงโมสวัสดีค่ะน้องแตงโม จะเป็นฟู้ดกันสองคนเหรอ
ใช่ครับ อืม
อ่ะแป๊บนึงมีคนบอกว่า
พี่คุยเสร็จก่อนเลยก็ได้ครับผม
ฮัลโหลฮัลโหล
เอาได้ครับ
ฮัลโหล
ครับหมามี
ว่าไงครับ
หมามีอยู่ไหนอะครับ
หมามีอยู่ฟู้ดครับ
โอเคครับกำลังไปครับ
ทำอะไรอ่ะ
โอเคครับ
นะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ครับ
ฟังนะฟังนะขอฟังนะครับ อ่า พร้อมแล้วครับพี่ฟูกันด้า
เดี๋ยวพี่ประกาศแบบใครจะสมัครฟู้ด
โอเคครับผม ตอนนี้มันมีเงินรายชั่วโมงละเท่าไหร่เหรอครับผมไม่รู้อ่ะ
เลยครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ดีครับสวัสดีค่ะ โอเคเดี๋ยว เขาจะมาแล้วนะ
ครับผม
อ่า ทำไมถึงอยากเป็นโฟร์กัน
จะทำอะไรใหม่ๆครับ
เอาแต่ผมเหรอโอเคครับ
อ่ะเลิกอ่ะเดี๋ยวพี่ขอ เอาคนนี้ก่อนมา
ได้เลยครับ ผมใช่ไหมครับ
พี่ขอสอบทีละคนเลย
ครับผม ครับ
มา
ครับ
ทำไมถึงอยากเป็นฟู้ด
ผมอยากมีงานที่แบบอยากมีงานแบบใหม่ๆที่แบบยังไงอะ อยากมีประสบการณ์นะครับ แล้วก็อยากมีเงินด้วยแล้วก็เอาแบบไปให้ป๊าป๊ากับมาม่าครับ
อือฮึ อ้าวปรับเรามาเล่นนานหรือยัง
ช่วยแบบ 3 เดือนแล้วครับ
เล่นเล่นเล่นบ่อยไหม
บ่อยครับ เรื่องวันละ3 ชั่วโมงครับ
เอ้ยจำได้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 
เช้าเย็นครับ3 ชั่วโมง
ก็ได้คือเป็นแกะเป็นฟู้ดอะต้องออนอย่างต่ำอย่างน้อยคือ1 ชั่วโมง
ได้ครับ
อืม
ได้ได้ได้ครับ
แล้วก็คือ เรามีครอบครัวใช่ไหมเป็นแกต้องไม่เอื้อต่อครอบครัวนะ
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้ผมเข้าใจครับผมรู้ครับ
อ่า คือพี่อะ
เก็บเต็มครับ
เราอายุเท่าไหร่
เข้าใจครับ ไอ OC หรือ OC IC หรือ OC ครับ
ICOC ค่ะ
IC ผมอายุ16ครับส่วน OC ผมอายุ14ครับ
แบบนี้สกายมันด่า
อ่ารู้ใช่ไหม
ครับ
หนูว่าอีดอกทอง
ครับผม
ฮะ
อ่าครับผม
ไอเวนนี่เธอมันด่าเอ้ยเออลูกคนน่ะเอ้ย
พี่ผมหลุดแล้วมอไซค์หายทำไง
ต่อก่อนครับ
อ่ารอไปเนาะอ่าแล้ว
พี่ฟูครับผมขอเหมือนวันหนึ่งนะ
ได้ครับได้ครับ
ครับ
รถใครวะ
รถกู ไอเวนนี่
พี่
ฮะ
ผมหลุดแล้วมอไซค์หายทำยังไงอ่ะ
รู้ครับ
ก็ ทำใจน้อง เอ้ย
รอพรุ่งนี้ครับ
อ๋ออ๋อไม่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 เบิกได้เลยเพราะว่ารถมันพาวไปเมื่อกี้นี้
แบบนี้สกายมันด่าหนู
เออเดี๋ยวหมามากระทืบให้หมามาขอสอบคนเข้าฟู้ดก่อน
ครับผม
แทงมันเลยแบบนี้
เออ แทโอเคเดี๋ยวหมามากระทืบมันให้
มาสมัครแก๊ปอะฮะ
ฟู้ดครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
อ้าว
เรา
อันนี้ฟูดอะฮะ
ฟู้ดครับไม่ใช่แก๊ปครับ
ไม่ใช่แก๊ปอะฮะอ๋อพอดีมาสมัครแก๊ปอะฮะ
ไม่ใช่แก๊ปครับ เอางั้นไปแก๊ปสิครับมาฟู้ดด้วยครับ
เอาละฮะ
เออ
จบเลย
ครับผม
แล้วเราไม่มีแก๊งใช่ไหม
แก๊ปสีเขียวครับ
ไม่มีครับ ออกแล้วครับออกแก๊ง
พี่อยู่คาวบอยครับ
ไอ้ทำอะไร
แล้ว ออกแก๊ง
อ่า
บ้างอะฮะฟูดเนี่ย
นานแล้วครับ
อ๋อฮะก็ทำเหมือนคล้ายๆแก๊ปอะครับ
ก็เหมือนแก็บเหมือนกันนะ
เออ
ส่งอาหารนี่เหรอฮะต้องมีแบบกฎเกิดอะไรไหมฮะแบบว่าต้องรู้ไหมต้องสอบอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
ใช่ ก็กดคล้ายๆแก๊ปครับเพราะตอนนี้ยังไม่ได้เอาอาหารของฟู้ดเข้ามากดเดียวกับแก๊ปเลย
อ๋อ แล้วอย่างผมนี่พอจะเป็นได้ปะ
ก็ได้ครับ
ก็ต้องได้อยู่แล้วครับเพราะว่าชุดก็คงจะกินขาดไปแล้วนะฮะเนี่ย ก็คือบอลลูนสีก็คือผ่านทุกด่านอะ
<laughs>
อ่าเธอ
นี่ครับ
อ้าวแฟนกูอยู่ไหนวะ อ่าลองแก๊ป เดี๋ยว ก็ลองแก๊ป
ครับ
เดี๋ยว
สวัสดีครับ
แล้วแก๊ปนี่ทำเอ้ยแล้ว
เอ้ยมาดูน้องครับ
ไม่
ไม่ใช่
เอ้ย
เป็นไรครับ
แก๊ปดิ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ฟูดนี่ทำงานดับได้ปะฮะ
ผมเหรอ
ได้ฟู้ดทำงานอะไป
ทำได้ครับ
โอ้ยสวยเลยสวยเลย
เอาน้องเขาไป
น้องผมเป็น
เอาน้องเขาไปนี่ใส่ยศน้องคนเนี้ย
เอ้ยเขาจะต่อยผมอะฮะ
ไม่เอาคนนี้ไปใส่ยศ
ว่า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 
ทำไมเหรอสีชุดผมมันแยงตากูเหรอฮะเนี่ย
ไม่ไม่เธอเอาคนนี้ไปใส่ยศ
เปล่าครับมันไส้เฉย
ครับ
อ๋ออ๋อได้ฮะได้ฮะ
โอเค
ผมต่อเลยไหมหรือยังไงฮะ
คนจะมาสมัครครับ
เอาไม่อย่าแทรกคิวสิเดี๋ยวอีกคนนึงไปไหนวะ
อ๋อขอโทษขอโทษ
มาละ
อีกคนนึงไปไหนวะ
ครับ
อันนี้ก็คือสามคนนี้จะสมัครโค้ชหมดเลยเหรอ
ครับผม
ไม่มีแก๊งกันใช่ไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับไม่มี
มีแต่เคยมี
อ่าไม่มี cooldown อะไรไม่ติด cooldown อะไรใช่ไหม
อ๋อผมติดคูลดาวน์ตำรวจอะที่ผมจะไปจ่ายวันเนี้ย
ผมไม่มีครับผมมีแต่
อ๋อติด
มันต้องไปจ่ายกับใครครับ
สาคูฮะ
เอ่อ
สักครู่อะไรอ่ะ
CEO ไม่เดี๋ยวรอหมดก็ได้หมด
อ๋อ
cooldown ตำรวจ7 วันใช่ป่ะล่ะ
วัน สามครับสามครับ
สามเหรอก็
คูลดาวน์ในงาน3 วันหมดพรุ่งนี้ครับ
ไม่ก็เดี๋ยวสอบแล้วก็หมดพรุ่งนี้ใช่ป่ะล่ะก็ถ้าหมดพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้
ใช่
add ยศให้ก็ได้
อ่าขอถามหน่อยฮะ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
เป็นฟู้ดนี่เป็นดีเจได้ป่ะฮะ
เที่ยงคืนไง
ได้ครับ
อะ
ได้ใช่ไหมฮะ อ๋อโอเคฮะ
ได้ครับ เราทำงานทุกอย่างที่ดีครับเราทำงานทุกอย่าง
อ๋อก็คือแบบว่า
ตบเด็กกระทืบโอ้ทำทุกอย่าง
ส่งว่าแบบว่าแบบ วันไหนผมเปิดผับอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าต้องมาส่งอาหารเงี้ย
ทำได้หมด
ไม่
ถ้าแบบ
โ
ไม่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 
ไม่มีเวลาส่ง
หคุณน่าเปิดผับ
ไม่ไม่ไม่จำเป็นเพราะว่ามันมีฟู้ดคนอื่นไงแล้วอีกอย่างคือมันมีแก๊ปด้วย
อ๋อโอเค อย่างเงี้ยอ๋อแล้ว
น้อง
คือ
แต่เราจะทำใช่ไหมฮะ
ชาย
ใช่คือมันฟู้ดอ่ะมัน
ดีมาก
อะไรนะคะ
เป็นคล้ายๆกับแก๊ปมันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำหรือไม่
น้องเปลี่ยนเสื้อที่ไหน
อ๋อ
ทำแต่ว่า
คือผมอยากมาเป็นแก๊ปเอ้ยอยากมาเป็นฟู้ดเนี่ยคือแบบผมมาหาสาวด้วยอะไรอย่าง
อะไรนะไปเปลี่ยนเสื้อพี่เปลี่ยนเสื้อ
ที่ร้านค้าเหรอ
เงี้ยแหละ
แต่ว่าขอบอกไว้ก่อน
ร้าน
ใช่
นะว่า
เสื้อเหรอ
เปลี่ยนสีที่ร้านค้า
บอกไว้ก่อนนะว่าฟู้ดอ่ะมันคล้ายๆกับแก๊ป
เพราะ
ยังเปลี่ยนที่
แต่ว่า
อ๋อ
บูธไม่ได้ใช่ไหม
คือใช่คือฟู้ดมันคล้ายๆกับแก๊ป
ก็คือพี่ไปเปลี่ยนตรงนั้นน่ะแล้ว
อ๋อแล้วอัน
ก็คือ
มันเป็นชุด
นี้ต้องตี
มัน
แก๊ปอะแล้วพี่ไปเปลี่ยนสีร้านค้า
ตีกันป่ะฮะ
ก็รอเขามาเปิดอยู่เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
แต่ตอนนี้เริ่มอยู่
เย้
โอเค
ฟาร์มอยู่
<laughs> ก็รอเขามาเปิดอยู่เหมือนกันค่ะ
โอเคครับ
อ๋อได้ฮะได้ฮะแล้วผมช่วยเลยฮะ
ครับ
thank you มาก
คือต้องคิดด้วยนะว่าฟู้ดอ่ะมันฟู้ดก็เป็นหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งที่ช่วยประเทศนะถ้า
คุณ สีเสื้อที่ศูนย์
ใช่ฮะใช่
ไม่มีเราอ่ะ คนก็อดข้าวตายกัดลิ้นตัวเองตายเพราะเขาจะเอาขนมปังออกแล้ว
อ๋อ
ต้องคิดอย่างนี้นะทุกคนนะ
โหเอาขนมปังออกด้วย
ใช่เขาจะเอาขนมปังออกแล้ว
วันนี้ผมฟาร์มได้มีแสน
แล้วมีอาหารย่อยป่ะฮะผมอยากให้มีอาหารย่อยมาเลยฮะลองเสนอเขาดูฮะ
อือฮึ อือฮึ อาหารย่อยอะไรอะ
แบบว่าอาหารย่อยแบบ คือคนบางคนแบบว่ารู้ว่าจะตายอะไรอย่างเงี้ยฮะก็แบบว่าให้กินแค่50พออะไรเงี้ย
อือฮึ อ่ามันจะมีไม่ฟังฟังคือพี่อ่ะที่อาหารที่พี่เสนอไป
ถ้าไม่มีขนมปังมันจะลำบากมากเลยฮะ
ป๊าป๊า
อ่ะมันมี 30%เอ้ย50%กับ100%แล้วก็มีอาหารกินในร้านอีกสองอย่าง
อุ้ยใช่เลยครับสวยเลยฮะสวยเลยฮะ
แล้วก็สเต็กชานมไข่มุกก็ยังมีนี่คืออาหารที่ฟู้ดกำลังจะเข้ามาซึ่งต้องรอเขาเข้ามา
อุ้ยสวยเลยฮะ
พี่แต่ไอฟาร์มอะโหหอยไกล
โอเคนะมันก็
ใช่ใช่ใช่
หอยไกล
ผมเป็นฟู้ดแพนด้า
ไม่
มาก
เลยฮะ
มันคือพี่พูดเลยนะถ้าอาหารที่เข้ากำลังจะเข้ามามันเยอะกว่านี้อีกนะเยอะกว่าตอนที่มีตอนนี้นะแต่ว่ามันก็แลกมากับหลายๆอย่าง
แล้วผมใส่ชุดนี้ได้ปะฮะ
เยอะกว่านี้ผมก็ฟาร์มแค่สองนี้ก็พอเราก็โอ้
ทำงาน
ไม่คือเป็นฟู้ดมันไม่
โหก็จะตายแล้ว
พี่ครับพี่ฟูดแพนด้าครับ
จำเป็นฮะ
เอ้ยแก๊ปมาผมต้องตีป่ะฮะ
เอยอันนี้ผมต้องไป
หรือว่ายังอ๋อยังนะ
เฮ้ย
เปลี่ยนชุดเลยไหมครับ
ยังนะ
ไปเปลี่ยนชุดทำงานได้ครับ
ชุดที่เท่าไหร่ครับ
ชุดสีที่ศูนย์ครับไปเปลี่ยนสี
ชุด สี
ชุดที่อะไรนะ
ครับสีที่ศูนย์กางเกงอะไรก็ได้อะไรก็ได้
เปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสี คือเราใส่เฉพาะเราใส่ชุดฟู้ด ตอนเราจะขายอาหารเท่านั้น
อ๋อ
ใช่เราใส่ชุดฟู้ดเฉพาะตอนเราขายอาหารถ้าเราไม่
แล้วมันมีแล้วมันมีแบบว่าใส่แบบอัตโนมัติป่ะฮะหรือว่าต้องไปใส่ที่ช็อปอย่างเดียวเลยฮะ
ไม่มี
ต้องไปใส่ที่ช็อปอ่ะ
ก็ถ้าสมมติว่าเราไปเปลี่ยนสีก็คือนี่ชุดหลักเลย
ใช่ใช่
อ๋อ
แต่บอกไว้ก่อนนะว่าชุดฟู้ดจะไม่ใช่ชุดนี้แล้วนะเพราะว่า
ไม่เอา
ภายในอาทิตย์หน้าพี่จะเปลี่ยนชุดนี้พี่ชุดฟู้ด
เป็นไงฮะ
จะเปลี่ยนจะลงชุดใหม่ให้สวยกว่าให้สวยกว่าแก๊ปอะพูดแค่นี้แหละให้สวยกว่า
อุ้ย
โอ้ย
แก๊ปอะ
อันนี้เราไม่ได้ขิงเขาใช่ไหมฮะ
นายอยู่เลย
โอ้ย
อุ้ยขอโทษนะฮะ
อันนี้นายอยู่เลย
ไม่เก่งครับไม่เก่ง
ไม่ได้ขิงครับแต่แบบชมพูผมจะทำ
อ่า
มันขี้โม้มันขี้โม้มันขี้โม้
อะครับ
อืม
คือ
แล้วอย่างชุดผมนี่โอเคป่ะ
ก็ได้อยู่ไม่แล้ว
ไม่โอเคอะ
ก็โอเคป่ะ
ตรงนี้ไม่มีใครมีติด cooldown อะไรใช่ไหมมีแค่ตอรอคนเดียวใช่ไหม
ผมมีผมคนเดียว
มีคนเดียวใช่ไหม อันนี้แล้วคนหัวขาว
อาหารต้องทำไงฮะ
อาหารก็แค่ฟาร์มรอบเมือง
อะไรนะครับ
อาหารก็ขาบ
แล้วก็คราฟขายแค่นั้นแหละ
อ๋อ
อืม ก็กฎหลักๆก็คือห้ามขายอาหารต่ำกว่า3,000แล้วก็ตอนเนี้ยมันมี10แถมหนึ่งก็คือ
ครับผม
ซื้อ10ชุดอะไรวะซื้อ10ชุดแถมหนึ่งชุด
ซื้อ 10ชุดแถมหนึ่ง
แล้วแต่ว่าเราจะ ให้หรือไม่ให้ด้วยแหละมันเป็นกรณีแบบนี้ด้วยเพราะบางทีอาหารเราหมด
ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องให้ครับแค่นั้น
ใช่ไม่มีก็ไม่ต้องให้
กำไรดีป่ะครับกำไรดีไหมฮะ
แล้ว ก็
ก็วันนี้ผมได้จาก20,000มาแสน
อ๋อได้เพย์เช็คป่ะ
รวยเกิน
เพเช็คเพเช็คถ้าเป็นฝึกหัดจะได้ครึ่งชั่วโมง1,000ค่ะ
โอ้ยโอ้ยสวยเลยสวยเลย
แต่ว่าอย่างนี้เป็นหัว
ว่า
แล้วก็
ดูทรงแหละ AFK ทั้งคืน
ถ้าเป็นหัวนี่มีหน้าที่ทำอะไรบ้างฮะ
แล้วก็ในอนาคตจะมีเงินเดือนด้วย
หัวฟูดนั่งเล่นไพ่ครับ
ฮะ
อย่าเอาความจริงมาพูด
หัวฟูดวันไม่ทำอะไรครับถ้าอยากเจอหัวหน้าฟูดก็
ได้ค่ะ
ตัวบล็อกเด้งอะครับ
ถามกระทู้ได้เลยโอเค
อ๋อได้ฮะได้ฮะ
ก็นั่นแหละโดยหลักๆก็จะมีไม่เยอะแหละคือมันเป็นงานอ่ะ
หลักๆอยู่แถวนั้นแหละ
คือมันเป็นงานอิสระค่ะคือแนะนำก็คือถืออาหารไว้แบบวันหนึ่ง10-20ชุดก็ขายชิวๆแล้วทำงานดำชิวๆได้หรอ
เหมือนช่าง
แล้วแต่จะทำไม่ทำใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่านี่มันเป็นฟู้ดนี่ก็ไป
ใช่
ฮัลโหลครับพี่ครับพี่ผู้หญิงครับ
ทำงานดำไม่ได้ทำงานว่าไงครับ ว่า
สวยเลย
เออถ้าแบบ
ไงครับ
ฮะสวยเลยฮะ
เขาสั่งผมแบบให้ไปแบบไปนอกเมืองเงี้ย
แม่งไปทำงานดำไม่มีแต่คนพา
แล้วคือแบบ
อ่าฟังนะ
แล้วผมต้องเก็บตังค์เพิ่ม1,000
ถ้า
บาทไหมครับ
ถ้าสมมติ
เก็บใช่ไหม
นอกเมืองก็เพิ่มมา
ว่าเขาสั่งนอกเมืองก็คือเก็บเพิ่มอีก1,000 บาท
ครับแล้วสั่งในเมืองครับผม
สมมติ เขาสั่ง10ชุด
เดี๋ยวไปฟาร์ม
10 ชุดก็
ครับ
เปล่าผมฟ้า
คือ
ครับผม
10ชุดก็คือ30,000แถมหนึ่งชุดก็จะเป็น 11ชุดแต่ว่า
ครับ ครับผม
เราคิดค่าบริการเพิ่มอีก1,000เป็น31,000เข้าใจปะ
ครับผม
อืมแต่ในเมืองก็ไม่ต้องคิดแค่นั้นเอง
ครับผมไปเดี๋ยวไปไปไป
อืม
พี่แล้วถ้าไออัปเดตใหม่ไอวัตถุดิบมันต้องเพิ่มป่ะจากสอง
ไปไปไป ตามเลยครับ ตามเลยครับพี่เอยพี่หัวขาวมาเนี่ยนะ
มันจะมีเพิ่มเข้ามา
เป็นสามอะไรเงี้ย
มันจะมีเพิ่มเข้ามา
แล้วมันใช้ของคาวเพิ่มไหมครับ
ไม่ใช่หมายถึงวัตถุดิบอะเพิ่มสองหรือสามหรือสองเท่าเดิม
พี่
ฟังนะที่พี่เสนอไปพี่ไม่รู้ว่าแอดมินเขาจะเอาเข้ามาหมดหรือเปล่านะที่พี่เสนอไปมีชาบูกับน้ำซุปเป็นอาหารเต็ม100%แล้วก็มีกะเพราไก่กับน้ำแตงโมปั่น
พี่
50%แล้วก็มีโจ๊กกับส้มตำที่เป็นอาหารกินในร้าน100%เต็ม
มีไก่ย่างมาฮะข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ย
ก็อยากมีอยู่เหมือน
โอ้ยไอ้นี่
ส้มตำด้วยเลยมีมะละกอ
กัน
ลาบเลิบ
ด้วย
อันนี้น่าจะหิวหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยฮะ อ๋ออันนี้น่าจะหิวเองฮะขอโทษฮะ
ไปกินข้าวนะครับไป
ใจเย็นนะทุกคน
พี่แล้ววัตถุดิบมันสองเท่าเดิมหรือเปล่าหรือมันเพิ่ม
สองสองสองเท่าเดิม
โอเค
ผมพอจะเป็นได้ไหมฮะผมพอจะเป็นได้ไหมฮะ
เป็นได้คนนี้ไม่ติดอะไรใช่ไหมติด
ไม่ติดฮะไม่ติดฮะ
คือกฎมันไม่ได้เยอะอะ
ติด ผู้หญิงอย่างเดียวฮะตอนนั้นไม่ติดอะไรแล้วฮะ
เฮ้ย
แต่ว่าแต่ต้องจำไว้นะว่าเป็นหน่วยงาน1 เดือนนะ
ได้ครับได้
โอเค
คือเป็นเอาคือต้องทำงานอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะหนึ่งเดือนนี้
เอ๊ะไม่จำเป็นต้องทำงานขนาดนั้นคือ
แล้วแต่ โอเคมีคนได้โอ
อ๋อ
เราจะฟาร์มหรือว่าเราจะจก
เคผมให้ฟรี
อ๋อทำงานดำได้ไหมฮะเดือนแรก
ปูนจกส ทำได้ทำได้ทำได้หมด
เออ
โอ้
เลย
พี่ครับพี่ครับพี่ครับ
สวยฮะสวยฮะ
คือคือ
พี่หญิงครับ
คือ
ตุ้ม
พี่สาวครับ
ครับว่าไงครับ
ผมขอให้ตามมาก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเข้าผมมาทำงานนะครับ
โอเคครับเจอกัน
โอเคเอาไปขาย
ครับสวัสดี
ค่ะ
ครับผมให้ฟรี
ครับ
คือ เนี่ยก็คือพูดง่ายๆนะก็คือจะทำงานดำก็ได้ ตอนนี้ยังไม่มีกฎแบบว่าห้ามฟู้ดทำงานดำเพราะว่าฟู้ดสามารถทำงานดำได้อยู่แล้ว
ช่าง ก็ทำงานดำได้
ช่าง
ไม่ได้
แล้วผมต้องออกเวรดิ
ต้องออกเวรถึงจะทำงานดำได้แต่
ช่างต้องออกเวร
แล้วฟูต้องออกไหมครับ
ฟู้ดไม่ต้องออกเพราะว่าฟู้ดยังไม่มีเข้าเวรเข้ามา
กูไม่มีออกเวรแก๊ปก็ไม่มีออกเวร
พาไปแนะนำได้ไหมฮะว่ามันครับยังไงทำยังไงฮะจะพาเดินทัวร์ได้ไหมฮะ
ใช่ ได้ค่ะ ได้ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวให้ยศก่อน
ครับผม
อ๋อให้ยศผมเลยฮะ
แป๊บนึงนะ
แอดเลยครับแอดเลยแอดเลย
อ่า เอาเสื้อคนนี้เอาเสื้อลายคนนี้ไป add ยศไม่มีไม่ติด cooldown
ครับ
โอ้โห
อะไรใช่ไหม
ไม่ไม่ฮะไม่ติดหญิงอย่างเดียวฮะ
โอเค โอเคโอเคแล้วก็หัว
โอ้ติดดิ
ดีนะไม่ติดแฟนมัน
ฟ้า หัวฟ้า
อันนี้เพื่อนผมครับมากับผม
เปิดไมค์ได้ปะ
เดี๋ยวให้เขาสมัครก่อนก็ได้
เปิดไมค์ได้ไหม
ผมฟ้าผมเพิ่งให้กุชชี่เขา
ฮัลโหลครับ
อ่าอยากเป็นฟู้ดใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือไม่ติด cooldown ไม่ติดอะไรกันใช่ไหม
เฮ้ย
ผมไม่ติดครับแต่เพื่อนติด
ผมติดคนเดียวครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ให้อีกคนนึง
เนี่ยเดี๋ยวผมไปจ่ายเลยจ่ายหมดเลย
โอเคผมให้
ได้
ไม่เดี๋ยวพี่ add ยศให้พรุ่งนี้ก็ได้
ไว้
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวพี่บอกเลขวอเดี๋ยวพรุ่งนี้2 ทุ่มมารวมกันที่นี่ด้วยแหละเดี๋ยวพี่ให้เลขวอ
ได้
ที่เออเดี๋ยวนะบอกเขาคน
ให้วอลเลยพี่ให้วอลเลยวันนี้เลยวันนี้เลย
มีวอเปล่า
มี มาแล้วครับ เหลือรถ
ไม่มีค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฟูดรวมกันที่นี่2 ทุ่มนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่แจกวอด้วยคนที่ไม่มีวอ
ครับผม
โอเคเดี๋ยว สองคนนี้เดี๋ยวจะไปปลด cooldown เลยเหรอ
ใช่ผมกะว่าผมจะปลดกูดาวเลย
โอ
ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นะพี่ไม่อยากให้เสีย
้ 300นะพี่ แพง
ไม่
เงิน
นะพี่แพงนะ
มันไอซีไงใช้เงินไอซีกด
อ๋อใช้ไอจีพี่ใช้เท่าไหร่อ่ะ
กี่แสนไม่รู้ว่าแสนสองแสนมั้งหาแป๊บเดียวนะ
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้นะมันเปลือง
โอ้
อ๋อครับผม
มันเพราะว่าพรุ่งนี้
งั้นแนะนำเพื่อนผมก่อนก็ได้เดี๋ยวผมค่อย
ถูก
เออเพราะว่าเดี๋ยวพี่
มาพรุ่งนี้
add ยศให้ได้ตลอดอยู่แล้วไง
ครับ
โอเคเพราะพี่เล่นตลอดเดี๋ยวเสื้อหัวฟ้าไป
ฟูแพนด้าต้องมีกฎแบบเข้าปุ๊บแจก200,000อะไรอย่างงี้
ใจเย็นใจเย็น
โหรวยเกิน
เอาไปนู่นไป add ยศเลยครับ
ตรงไหนครับ
อะไร
ตรงข้างในข้างในข้างใน
โอเคครับ
แล้วฮัลโหล เราเล่นบ่อยไหม
วันเว้นวันแล้วก็บางวันวันที่เล่น วันที่ไม่ได้เล่นอาจจะเล่น ตีสองตีสาม
ก็คือฟาร์มได้อะไรได้ใช่ไหม
ครับ
อือหือ
ซื้ออาหารหน่อยครับฟู้ดแพนด้า
เอากี่ชุดครับ
เอาชุดหนึ่งเท่าไหร่เอ่ย
3,000ครับ
เลขอะไร
เลข180ครับ เลขอะไรครับ เลขอะไรครับ
เลข359ครับผม
อืมๆขอบคุณครับ
ครับ
เราเล่นบ่อยอยู่ใช่ไหม
ครับผม
เราก็ฟาร์มได้อะไรได้ใช่ไหม
ได้ครับผม
อายุเท่าไหร่ครับ
ICOC ครับ
ICOC ครับ
OC 15 IC 18ครับ
อ๋อโอเคค่ะมีวุฒิภาวะไม่ติด cooldown ใดๆทั้งสิ้นใช่ไหม
ไม่มีครับผม
โอเคเดี๋ยวพี่ให้ add ยศให้ ก็ลง ค่ะ อันเนี้ยมานี่เลยค่ะ เข้ากี่คนวะหนึ่งสอง
ว่าอะไรกัน
อ๋อ อ๋อผม
สามสี่
เรียกกัสอย่างเดียวก็ได้ฮะ ชื่อผมอาจจะเรียกยากหน่อยฮะ
เรียกกัสสุดสวย
หนึ่งสอง
เรียกทีหลัง
สาม
อะ
หมายถึงคนอื่นผมหมายถึงคนอื่นนะผมหมายถึงคนอื่นนะ
อะไรนะ อะไรนะ
มาแอดยศครับ
โอ้โหเกิน
ชื่ออะไรครับ
อ้าวเฮีย
ชื่อ
ตัวอะไรวะเนี่ย
โอริโอครับ
โอริโอ
ต้องใส่ชุดนี้เหรอ
โอริโอครับอะนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ใช่ครับ
พี่โอริโอพี่โอริโอต้องมีสีดำด้วยนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มารวมกันที่ฟู้ดนะเดี๋ยวพี่จะ ให้วอลแล้วก็
พี่โอริโอตัวขาว
โอริโอเขียนไง
พี่ยืมรถหน่อยเบิกกระดาษให้หน่อย
เหมือนเลย
ถ้
ค่ะ
อะไรนะครับ
า
โอริโอเขียนไง
มีวอลแล้วอะฮะ
วอลเหรอ
รถจะพัง
อะไรนะครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้รวมไงเดี๋ยวจะให้เลขวอลอีกทีไง
โอริโอเขียนยังไง
อ๋อโอเค
O
ฮะโอ
O R
ใช่
เคฮะ
E O ครับ
O I
โอเคฮะ
ใจเย็นใจเย็น
ครับผม
กดกด กดอย่าเอื้อแก๊งหรือว่าครอบครัวตัวเองนะคะ
ใช่ครับ
ห้ามขายอาหารต่ำกว่าราคาด้วยนะ
อันนี้ผมรู้ครับผม
โอเค ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรละ
อ๋ออ่ะแล้วนี่แอด
ทำแว่นออฟตัสผมหลุดผมเป็นพรีเซนเตอร์
อะไรเลยเปล่าครับ
เอออย่าแอด
ออฟตัสรู้ไหม
ไปทบตะกี่บาทครับ200ป่ะ
ยศเลยค่ะ
ได้ที่
3,500เริ่มต้น
O R E O
เปลี่ยน เปลี่ยนชื่อในไอ้นี่ด้วยนะเปลี่ยนชื่อใน
ไหน
DC เป็นฟู้ดด้วยนะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะแจกเลขวอลแล้วก็ให้ แอดมิน add DC ทุกคนเลยพร้อมกัน
เป็นฟู้ดข้างหน้าเหรอฮะหรือไงฮะ
ใช่เป็นฟู้ดข้างหน้า
เขียนว่าฟู้ดเฉยๆเหรอฮะ
ใช่ฟู้ด
ครับ ได้เขียนอะไรครับไม่เขียนแก๊ป
ฟู้ด
ฟู้ด
เขียนที่หลักครับ
โอ้โห
เฮ้ย เรียกใครที่รักอ่ะ
หมายถึง
มีที่รัก
เออ
คนอื่นนะขอโทษฮะหมายถึงคนอื่นนะหมายถึงคน
หลายคนนะคะ
เราเรียกที่รักหลายคน
อื่นนะ
ลอง
นะ
ขอโทษฮะ
ตาค้าง
มีหลาย
ขอโทษฮะ
นะครับ
คนนะเราอ่ะ
อ๋อ มีคนเดียวฮะมีคนเดียวฮะ แต่คนไหนไม่รู้นะอุ้ยขอโทษฮะ
คนไหนอ่ะ เว้ย
คิดอะไรเพลินไปไหน
เริ่มนะครับกดเดี๋ยวดูนะครับ
ครับครับอาหารตรงโน้นนะครับ
ครับผม
ไปดูอาทิตย์นี้
พาไปดูหน่อยนะฮะ ยกมือก่อนเดี๋ยวโดนกระทืบฮะ
หมดแล้วปะ หมดแล้วปะ
ทุกคนที่บ้านพี่มันฝนตก
อันนี้แก๊ปเขาจะทำร้ายเราป่ะครับเนี่ย
นะครับผม
นี่อ่ะครับอาหารตรงนี้
ไม่แกไม่ทำร้ายคุณหรอกแต่ผมจะกระทืบไปนะ
ดูดู
อุ้ยดูดิเขาทำอะไรอ่ะ
ตอนนี้มีอาหารแค่นี้นะเดี๋ยวในอนาคตจะมีมากกว่า
พี่พูด
อ๋อ
นี้
อุ้ยใช้น้อยมากเลยอะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ครับอยากใช้เยอะเอารอบเมืองได้อันหนึ่งไหม
อุ้ย ก็ไม่เสียอะไรเลยเนี่ย
รอบเมือง
ใช่ไม่เสียอะไรเลย
โอ้โหโคตรน้อยเลยอ่ะคือคุ้มยังไงก็คุ้มอ่ะยังไงก็แบบว่าคุ้มอ่ะ
ใช่ไม่เสียเลย
ใช่คุ้ม
พี่ปรับให้เขาไปฟาร์มรอบเมืองทีเดียวอะ
ไม่ไม่ไม่พี่พูดเลยนะว่ารอบเมืองมาใหม่ต้นพี่คิดราคาต้นทุนมาละรอบเมืองใหม่
แบบฟาร์มรอบเมือง
ประมาณ 44,000แต่ได้กำไรประมาณ 80,000ประมาณ
แล้วจานละเท่าไหร่อะที่พี่จะขายอะ
โอ้โ
นี้
โอ้โห
ห
เออพี่ครับ
ฮะ
พี่ครับ
ฮะ
แม่งฟาร์มไม่ละวันเลยกันนั้นแหละ
ทำไม ผมเปลี่ยนแล้วมันได้แก๊ปอ่ะ
ไปพี่ฟาร์มกันดีกว่าไป
อ่าอ่า เขายังไม่เปลี่ยนชุดนะ
อะไรไปฟังกับพี่เหรอ
เปลี่ยนเสื้อยังไงอะ
เดี๋ยว
อ๋อ
ต้อง
ใช่
อันนี้ผมคือ
ไป
ไปเปลี่ยน
ไปปะล่ะ
ผมต้องไปเปลี่ยน
ร้านค้า
แล้วเอง
ที่ร้าน
เพื่อนไปเปลี่ยนร้านค้า
ชื่ออะไรเนี่ยเรายังไม่รู้จักกันเลย
เปลี่ยนเสื้อที่ร้านครับ
ชื่อดีมอนสล็อต
โอเคครับไป พาไป
เฮ้ยชื่ออะไรนะ
นี่นี่นี่ตรงนั้นเอาไว้ครับอาหาร
ชื่อบี
โอ้โหโคตรเท่ดีบอลโอ
อืม
ธรรมดาครั้บธรรมดาครับ
ยเกิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่ง
ธรรมดาธรรมดา
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาแอดยศนะ
ครับผม
ขายสายไฟขาย
โอเค
ไปไหมพี่เร็วๆ
สายไฟ ก็มาดิมีรถอะไรอ่ะมีรถอะไร
ไม่มีสักรถอยู่บาร์หมดเลย
ครับผม
โอ้มานี่มา
มีแต่มอไซค์
เพื่อนไป
รถโลมี
กำ
เรเวลไป
เปล่ารถโลมีเปล่าเดี๋ยวพาไป
เอาปะ ไม่มีมีแต่มอไซค์กำ
ไปเรเวลไปเอา
เออพี่มีอยู่300โลมาดิ
ไปดิไป
โอเค
สวัสดีฮะแล้วที่ผมใส่ชุดนี้ฟาร์มได้ป่ะ
ฮะ ได้ได้ได้ใส่ชุดไหนฟาร์มก็ได้
ใส่ชุดอะไรฟาร์มก็ได้หมด
แต่แค่ตอนขายก็ต้องใส่
และแก๊ปนี่โดนปล้นไหมฮะ
ชุด
ใส่ชุดนี้
อ่า
ไม่โดนครับเขาไม่ได้มีอะไรกันพวกโอ้ยแก๊ปผมคุยกันด้วย
ฟัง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 นะ หากโดนปล้นหากโดนปล้นอ่ะสามารถปล้นอาหารได้แค่ห้าชุดเท่านั้น
อืม
ถ้าเกินนี้ก็คือแจ้ง
เฮ้อไม่ต้องปล้นครับไม่มีอาหารสักชุด
คือผมโดนคือผมตั้งแต่ผมยังไม่เป็นแก๊ปมาคือผมโดนปล้นอยู่ตลอดเวลาทุกวันเลยฮะ
อือ ฮึ อ่าเฮ้ย
คุณเป็นคนส้นตีนเขาไง
ปล้นหัวใจอะฮะ
ทำไมตัว โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
อ่าได้ยศแล้วใช่ไหม
อะไรอ่ะอย่าบ้านะ
ยังครับ
บ้านะ
เอาตอนนึง
ใช่ครับ
ช้ากับพี่
ตอนนึง
ไปดิไปดิ
เธอ เธออีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง
จะไป ฟาร์มไหมลีลา
ทำไมเราแอดได้ไหม
ก็ไปดิไปฟาร์มเดี๋ยวพาไปเอา
ฮะ
ก็ไปก็ไป
รถโล
เราแอดไม่เป็นหรอ
ก็ไป
เอารถขึ้นไม่ได้ใช่ไหมนะ
ไม่เธอแอดเขาขี้เกียจ
ก็ขี้เกียจหานี่ไง
เออขี้เกียจ
ไม่ยอมหาเองบ้างอะ
<laughs>
ต่อยแม่งเลยหัวหน้า
ก็มาดิ ก็มาดิฮูฮู
เข้ามาดิ จะต่อยท้องให้ด้วย
สวัสดีครู
รุนแรงจังก็มาดิฮูฮูครับ
พี่ครับ
อีกคนนึงชื่ออะไรอ่ะ
ผมต้องไป add ยศอะไรใน DC ไหมครับ
อ่าเปลี่ยนชื่อใน DC นะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้
เฮ้ยอีกคนนึงชื่ออะไรอะหนุ่ม
add ยศพร้อมกันทุกคนเลยค่ะ
อ๋อได้ครับผมครับ
พี่ชาย
เปลี่ยนนี่เปลี่ยนได้ตอนนี้เลยเหรอครับ
เดี๋ยวให้ยศแล้วก็เดี๋ยวให้ยศในเกมแล้วก็เดี๋ยวใน DC ให้พรุ่งนี้นะ
อ๋อโอเคครับผมระหว่างเพิ่งมาใช่ไหมครับ
สวัสดีครับไม่มีที่รักพี่ช้า เอาไปไหนน้อง แอดยศในเกมยัง
ยังครับยังเลย
ไปตรงนู้นดิ แก้ไปแล้ว
ชื่ออะไรชื่ออะไร
นานนี้ครับนานนี้
นานี่แค่ N A N I ปะ ใช่ปะ
NAI ครับผม
โอเค N I อ่า
ทุกคนเดี๋ยวพี่ลง stream ก่อนมัน ไฟมันฟ้ามันร้อง โอเคเดี๋ยวพี่ลง stream ก่อนนะ เจอกัน